สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องแม่น้องสแตมเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดปลาส้มพี่น้อง เฮ็ดปลาส้มฝากไปให้แม่ แม่อยู่บ้านเฮ็ดปลาอันตะเพียน ปลาตะเพียนแล้วสิเอามาเฮ็ดปลาส้มเนาะค่ะ เฮ็ดปลาส้ม เฮ็ดปลาส้มเอง เฮ็ดก็เป็นเลยเด้ แซ่บพร้อมพี่น้องเอ้ย เฮ็ดก็แซ่บพร้อมอยู่ คนทางบ้านเพิ่นอยากเนาะ เคยเฮ็ดไปให้เพิ่นกินสองสามเทื่อเนี่ย เพิ่นบอกว่ามันแซ่บ เฮ็ดมาให้กินอีกแน่ เพิ่นว่า ฝากมาให้กินอีกแน่ ก็เลยสิเฮ็ดฝากไปให้เพิ่น มันเป็นปลาคาร่ำของแม่แน่เนาะ ปลานี่เพิ่นกินได้อยู่ เพราะว่าเพิ่นสิกินตั้งแต่ปลาตะเพียนเนี่ยเพิ่นกินได้เนาะ แนวปลานิลปลาหยังเพิ่นกินบ่ได้ ซื้อมานี่ประมาณ 3 โลกว่า 3 โล 4 ขีดนี่แหละ โลละ 45 บาท ไผก็ว่าเฮ็ดแซ่บอยู่เด้ ไผก็ติดใจอยู่ ฝีมือเฮ็ด เฮ็ดเป็นอยู่ แต่กี้ก็เฮ็ดบ่เป็นแหละ อยู่ผู้เดียวเฮ็ด เฮ็ดผู้เดียว นั่งยองยังคาอยู่ ยังยองยังคา ยังยองยังบ่บาง สิมาเฮ็ดซอยอยู่ สแตมก็ไปห้องปะโบพุ้นเด้อเนาะ ยอเนาะ แตมเซลวันหยุดวันอาทิตย์นี่ สแตมก็ไปห้องปะโบ ไปเล่นนำน้องมีมีอีก น้ำตาลก็นอนอยู่ห้องเลย น้ำตาลก็ดี คุยโทรศัพท์กับหมู่กับโปงอยู่ งามไหมยอ ปลาไหมยอเนาะ โอ้ สม่ำเสมอ เห็นงาม สดดี ยังเป็นลุยๆ อยู่ ปกติเห็นปลาสิบ่ค่อยมีเลย ปลาตะเพียนสิเป็น เฮาไปแต่เช้าแน่ มื้อนี้ก็เลยได้ เลิกงานนี่ก็ลองไป เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ เพราะว่ารถสี รถเขาส่งของเขากลับ เขาไปแต่วันอาทิตย์ เขาส่งแต่วันอาทิตย์ เขาก็เลิกงานมาก็พาไปหาซื้อปลา มาเฮ็ดปลาส้ม 3 โลนี่ก็พอเลย แม่กินมื้อละตัว ล้างสะอาดเด้อ ຄັ້ນຖີ່ໆເອົາເນາະ ມັນຈັ່ງບໍ່ຄ່ອຍມີກ້າງ. ແຕ່ຄັນຊິທອດຫັ້ນກ້າງບໍ່ມີ. ແມ່ຍອງ ຄັນໃຫ້ນາງຍອງເປັນຄົນເອົາໄປລ້າງ. ງາມເດ້ຍອງເດ້ ເດ້.
ສອງມື້ ສອງມື້ຕໍ່ໂຕໜຶ່ງ ແລ້ວໃຫ້ລາວກິນ ບໍ່ມີໃຜກິນແລ້ວ.
ເຂົາກໍກິນຫັ້ນແຫຼະເຮີ້ຍ. ໂຕໜຶ່ງສອງມື້ແລ້ວ ລາວກິນຜູ້ດຽວລະຫະ ມື້ລະໂຕຊະ.
ມັນໂຕໃຫຍ່ ແມ່ຍາລາໄປຊື້ຈຸກນົມເລີຍ. ເອົາລົດໄປເຂັນ ນີ້ບອກມາ ເອົາລົດໄປເຂັນມາ.
ຕີເກືອກ່ອນຍໍ ຕີເກືອກັບໂຣຕີກ່ອນ ຕີໃສ່ກະລະມັງໄດ້. ເອົາເກືອຫັ້ນທັບພີໜຶ່ງ ລົດດີກັບຊູລົດຫັ້ນ ຫານໃສ່ຄົນລະເຄິ່ງຫັ້ນ. ເອົາຊູລົດໃສ່ເຄິ່ງໜຶ່ງ ລົດດີໃສ່ເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ລົດດີໃສ່ສູງ ນີ້ມັນກ່ອນ ມັນຢາກມັນບໍ່ພໍ.
ພໍສ່ຳໃດກໍເອົາສ່ຳນັ້ນແຫຼະ ຍັງຊິອີກໃໝ່ຢູ່.
ບໍ່ພໍ ບໍ່ພໍ.
ບໍ່ພໍກໍເອົາສ່ຳໃດກໍເອົາສ່ຳນັ້ນ ພໍກໍເພີ່ມນົວລົງໄປເອົາ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ
ເອົາໂລດ.
ເອົາບອກວ່າເລີຍ.
ເກືອຫັ້ນທັບພີໜຶ່ງ ບໍ່ໃສ່ນ້ຳຫຼາຍເດີ. ແລ້ວກະເກືອທັບພີໜຶ່ງກັບຊູລົດກັບລົດດີກໍມາຫານເຄິ່ງກັນ ຕິ ມັນໄດ້ທັບພີໜຶ່ງ. ຄັ້ນສົ້ມປາ ປາສົ້ມພີ່ນ້ອງ ເຮົາມາຕໍ່ເດີເນາະ ຈາກເວລາເຮົາກຳລັງລ້າງແລ້ວກໍມາກະທຽມ ຖ້າກະທຽມນານມາໄດ້ ຖົງມືກໍບໍ່ມີດອກ ໃສ່ຖົງເອົາເນາະ. ກະທຽມກໍຈັກຍາມໃດມາ ບໍ່ຖ້າບໍ່ໄຫວ ຄັນຖ້າກໍຢ້ານປາມັນເນົ່າກ່ອນ. ກະທຽມມາກໍເອົາໃສ່ນຳຫຼັງເອົາ ເພື່ອຊິຄັ້ນແລ້ວ ເພື່ອບໍ່ໃສ່ທຳມະດາເດີ ເຖິງເຕີບຢູ່ ຄັ້ນບໍ່ໄດ້ມັນກໍບໍ່ເປັນ. ໂອ້ຍ ບໍ່ແມ່ນຖົງມືແລ້ວມັນກະໂດດເລີຍ. ຄັ້ນໃສ່ເຂົ້າໜຽວ ພາສາບ້ານເຮົາໄດ໋ນີ້ ໄປທາງເຂົາຄັ້ນຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຮູ້ດອກ. ຊາວກ່ອນ ໃຫ້ມັນທົ່ວກ່ອນ.
ผ่านเฮ้ยบ่าวเบิ่ง ข่อยเมียยาย <laughs> เมียได้พาเมียผ่านอีต้นเมียแน่ หาเงินเสริมหาเสริมพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า โอ้ย สแตมป์ก็ไปอยู่ห้องปะโบตั้งแต่สาวๆ อุ้ย ไปอยู่นำน้องมิมี่ แต่มักน้องมิมี่เนาะ มักอุ้มน้องมิมี่ได้ สแตมป์ไปตาเลิกเรียนมาก็ไปพุ้นโลด 3 โลกว่าน้ำตาลเอ้ย เต็มที่ก่อน เอาได้ เฮ็ด แต่ก็สิเอาไว้กินอยู่จักโตสองโต ก็สิฝากมาบ้านแหละ ฝากมาให้ยายตาล ของคารำเพิ่นเนาะ อันตาลไปซื้ออันรสดีให้ บ่ทันได้มาบ่ได้ตาลเอ้ย มายังตาล อุ้ย เห็ดเดี๋ยวไปฝากพ่อใหญ่กันบ่ เฮ้ย เว้าเล่นเด้อพี่น้อง บ่กล้าไปฝากเพิ่นดอก ไปคั่นส้มปลาเป็นได้ เหื่อเต็มเบิดก่อน ห้องก็ห้องน้อยพี่น้องเอ้ย ห้องก็ดี พอลูกหนูนี่แหละ หม่องกินหม่องนอนหม่องเดียวกัน ค่าฝากแพงกว่าซื้อปลาซั่นเด้อนี่พี่น้องเอ้ย กล่องน้อยๆ หนึ่ง 200 กล่องโฟมน้อยๆ ค่ะ ใส่ได้อยู่ประมาณ 3-4 โลนี่แหล้ว ค่าฝาก 200-300 แพงกว่าเฮาซื้อของสามเดือน ที่ไปฝากเขา ของคารำเพิ่น ฝากให้แม่ อยู่บ้านเฮามันหายากเด้ ได้อยู่ของกินของอยาก แต่ว่าเพื่อสิได้โตสองโตเพิ่นไปบ้านแหตึกมองก็ดี ตาลเอามาให้แม่ลูก ตัดมาให้แม่ด้วยนะ แล้วก็มาเทเลย มือ เย็นอยู่เลยเนาะ นี่ เอามาลูกมา ฮะ มาเท ตัดให้แม่หน่อย
ลูกเอาข้าวมาให้ป้าหน่อย เพราะยังข่าว
พอแล้ว หลายแล้ว บีบ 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 ไปที่ตัว ไปที่เขาน้ำเขาเนื้อที่สีได้พี่น้อง แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย สิใส่ถุง ให้เขาย่อใส่ถุงก่อน เขาก่อน ยัดเครื่องก่อน ยัดเครื่องก่อน ยัดเครื่องเขาก่อน มันจั่งสิแซ่บ จั่งสินัว อย่าให้เปื้อนเด้อ โอ้ย อันเดียวค่ะ อันเดียวค่ะ พับ พับที่เปิดว่าให้ เออ แม่ลองโค้งนะ
สิล่ะ
แม่มันงอแล้วตัวมันจะตรงไหน เออ แล้วมายืนทำไมคะตรงนี้
นะพี่น้องเลยนี่ได้สวยงาม
พับ พับปากมันก็ล่ำ
เออ อันนั้นก็จะพับมาเสร็จ
พี่เลยเหรอ บ้านมันก็พี่ เดี๋ยว
ลองเอากระเจมันใส่
ทางนี่แหละ
เนาะมันเลย
สิอยู่ในห้องมันนั่นแหละ อยู่ในห้องมันก็ในห้อง โอเคนั่นแหละ
รถก็ไม่สูง บ่ได้ดูเอามาเอาไป
โอ้ ใส่สองสามตัวไปนั่นเลย
ก็ว่าอยู่
ไม่เอา มันไม่สวย
เฮ็ดไปกิน
เออ เฮ็ดไปกิน
เปลืองถุง เอาใส่โลด เอาทีละถุง ทีละถุง จะได้ก็ไปปั่นกิน แกะกินคือเก่า
ยับเข้ามาตรงไกลๆ ที่เรื่องจังบ่เหีย
โอ้ยหน่อยนะคุณ
มัดงามๆเลยด้วย ฉันน่ะทำอะไรต้องสวยไว้ก่อน คนขี้ได้ได้นี่ค่ะ ปึ๊บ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 โอ้ย
เรา เองก็โล
ฮะ ยังก่อนเนาะ
เก็บน้ำ
เต็มหมด เหี้ยเลยค่ะ
ต้องสองตัวมันก็มัดยากเนาะ
แน่ มัดบ่งามก็ย่ามันได้พี่ สองตัว มันเปื้อนบ่ไหลออกมือ เอานี่บาดเอาไข่เบิดอะบ่เขาเก็บอะบ่
เราตัวอะไรก็อะไร
ไอ้บ่แต่ยองอดงอกบ่
เขา
เก็บมันงอ
อันนั้นโปรโมชั่นเนื้อยายาดาบางเจ้านี่โปรโมชั่น
บ่
เนื้อก็กุ้งขาวเลย
บ่เบิดอะบ่เขายังโปรอยู่บ่
เพราะนั้นก็โปรโมชั่นเนื้อตัวนี้
โลเท่าไหร่
โล150 ขีดแต่15 บาทบอกก็อีบอกอีบอกว่า
โลละ 150 อ๋อแต่อยากได้คือบ่ไปซื้อให้เอาอีบาทค่ะ
เออไอ้กันอีบอกอยู่
อืม
ใส่งามเลยเนาะ
อืม
แล้วว่ามันก็พอๆกันนะบอก150คือกัน160คือกัน
เขาเอาบาทเนื้องามไหมปะ
สีเนื้องามนะขีดละ15 บาทกุ้งก็ขีดละ15 บาท กุ้งขาว
กุ้งขาวกุ้งนี่อะไร
กุ้งแม่น้ำ
เอาว่าขนาดว่าตึงเลยก็ยังบ่พี่น้องเรียบร้อยแล้ว
12 ตัว
บ่งามได้สองตัวเนาะ ขนาดว่าเฮาบ่อันนี้ได้มันยังงออยู่เนาะ ยังไงเนาะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องใส่ถุงเรียบร้อยแล้วพันก็เรียบร้อยแล้ว 3 กิโลกว่าๆ กว่าจักหน่อยหนึ่ง 3 กิโล 4 ขีดนี่แหละ ประมาณนี้แหละ 4 หรือ 3 แล้วก็ นี่ ปลาส้ม ปลาส้ม ปลาตะเพียน สดๆ เลย เบิ่งไง ซื้อมาจาก เขากำลังตักขึ้นจาก อิหยังบ่ เขาเอิ้น บ่อน้ำ บ่อ่างน้ำหั้นนะ เบิ่งเขาขายออกๆ ออกๆ ใส่ออกๆ หั่น ตักขึ้นมาก็ โอ้ย งามดี ก็เลยซื้อเอามาเฮ็ดปลาส้ม ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดอัน อิหยังวะ ปลาส้มแล้วเด้อเนาะพี่น้อง แล้วก็สิพากันไปซื้อกล่องโฟมกับน้องน้ำตาล น้ำตาล สวัสดีค่ะพี่ เพิ่นลูก สบายดีพี่น้อง บัดนี้ เพิ่นก็บ่ค่อยสิถนัดกับเว้าลาวเนาะ แต่ว่าเพิ่นฟังออกเบิดแหละ น้องน้ำตาลนี่เพิ่นมาเรียน เพิ่นอยู่พี้ตั้งแต่แรกเกิดเนาะ ฟังลาวฮู้เรื่องเบิด แต่ว่าเว้าก็ได้อยู่ แต่ว่าเว้าบ่ค่อยชัดเจน เพิ่นเลยบ่หาญเว้า เพิ่นอาย เพิ่นว่าเว้าได้เป็นบางคำ บางคำเพิ่นก็บ่ค่อยฮู้ แต่ว่าเวลาแม่เว้ากับเพิ่นนี่ เฮาก็เว้าตั้งแต่ลาวใส่เพิ่น บ่เคยเว้าไทยดอก แต่ว่าก็เว้าอยู่ บ่แม่นว่าบ่เคยเว้า บางคำเฮาก็เว้าไทยใส่เพิ่นอยู่ แต่ว่าเวลาสอบเวลาใส่นี่ เฮาก็สิใส่ลาวแหละ หลายกว่าใส่ไทย บางคำเพิ่นบ่ฮู้เรื่องเฮาก็บอก เวลาพ่อแม่เว้ากันอยู่ห้องก็มีตั้งแต่เว้าลาวเบิด พี่น้อง บ่ได้เว้าไทยดอก แต่เวลาหันไปเว้ากับเพิ่นก็สิไทยแหน่ลาวแหน่ แต่ตอนนี้ก็สิไปซื้อกล่องโฟม เพื่อว่าเฮาสิมาใส่อันปลาที่เฮาเฮ็ดปลาส้ม สิฝากเมือให้แม่เนาะ สิฝากเมือให้แม่ในวันอาทิตย์นี่ ประมาณในมื้ออาทิตย์นี่ มื้อนี้แหละวันอาทิตย์อะ ปลาก็สิประมาณส่ำเว้านั่นแหละ 3 โล ก็กล่องโฟมบ่ใหญ่ดอก น้อยๆ ก็ประมาณ 4-5 โมง สิไปซื้อแล้วก็เอาไปฝากก็ประมาณ 5 โมงนั่นแหละ ไปฝากในรถเพิ่นเนาะ ในรถขนส่ง เพิ่นขนส่งฝากของนะ ผู้ใดอยากฝากก็ฝาก ผู้ใดอยากฝากกลับบ้านให้พ่อแม่ก็ฝากจั่งซี้นะ มันสะดวกแน่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไปซื้อกล่องโฟมมาใส่ ตอนนี้เราก็มาหาซื้อเนื้อ เนื้อคือสิบ่ได้แหละ เปลี่ยนใจเอาหมูเลย เนื้อมันแพงหลาย เอาเนื้อ เอาหมูเอาซะ มากับน้องน้ำตาลคือเก่า คนก็หลายหลาย มื้อนี้วันอาทิตย์ตอนแลงก็รีบๆ ฟ้าวๆ แน่พี่น้อง ฟ้าวๆ แน่ เพราะว่าฝนสิตกห้ำหัว เดี๋ยวๆ ทางฝนสิตก มาซื้อก็มาซื้อตอนเย็น บ่คิดว่าฝนสิตกเนาะ ถ้าฝนตกนี่ก็จักสิเมือได้หรือบ่ได้ ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปซื้อหมูก่อนจ้า พี่น้อง ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้ว ไปซื้อกล่องโฟมมาเรียบร้อยแล้ว ใหญ่อยู่ ขายของก็บ่ได้ดอก เดี๋ยวจะเอาปลาส้มที่คั่นไว้ สิใส่กล่อง แล้วก็ซื้อกล่องโฟมมาใส่เนาะ ใหญ่แล้วนี่ กว้าง ปลาส้มที่เฮ็ดเนาะนี่ฝากเมือให้แม่ ฝากเมือให้แม่การ ไป เดี๋ยวไปเอามาลูก
ในตู้เย็น
หมูใส่ตู้เย็นเหรอ ใส่ตอนไหนอะ อ๋อ นี่เหรอ ไม่ อีกหมูนึงอะ เออ นั่นดิ กับหมูเนาะ ซื้อหมูเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ไกลตัวเมืองอยู่บ้านนี่นะ โอ้ เป็นจักโลวะ พอดีไปเห็นหมากลำไยถูกๆ 60 บาทพี่น้อง 60 บาท แบบว่าลูกมันหล่นนะ หน่วยมันหล่นลงนะ หน่วยมันหล่นก็เลยซื้อมาใส่ ยัดใส่ให้เพิ่นซะ ได้นะ ลองชิมก่อน อยากลองเนาะ ลองชิมก่อน บ่ฮอดบ้านดอก ทางนี้ก็อยากคือกัน หอมอยู่ เหนียว เหนียวเขา ลองใส่ มันสิยัดไปตู้เย็น อย่ามันนั่นนี่ โอ้ย ผู้ดีโคมๆ นึงนะ แกงใส่กับผู้ดีเต็มแหละ เอาออกไปตู้เย็นคืนก่อน เพราะว่า นางย้อยังบ่ทันได้มาอยู่ นางย้อนี่ มันดับ ใส่ช่องฟรีซไว้ก่อน มันน่ะแข็ง โอ้ย มันก็บ่มีตู้ เรียบร้อยพี่น้อง ยังตั้งแต่ว่าได้ย่อมาแล้วก็เอาใส่ ยัดใส่แล้วก็ไปเลย ไปส่งไปฝาก เพราะว่ามันสิมีรถอันนั้น รถผัวเพิ่น ผัวเพิ่นเฮ็ดงานมา มื้อแลงเขาก็ขี่มา รถเจน่ะ ไปเพิ่นเอาใส่ไป เพราะว่าเฮามอเตอร์ไซค์เฮาไปบ่ได้ แกะกินดู ตอนนี้ก็หิว ไปนี่บ้าง เออ กินก่อนพี่น้องเอ้ย ซื้อขนมจีนพม่าเอามาลองกิน แซ่บ บ่เคยกิน นี่ หิว พากันซื้อกับน้องน้ำตาลเนาะ แกะดู
แม่
อะไร
ตะเกียบ
อ้าว ไม่มีก็เอาช้อนก็ได้ เอาเทลง ไปเอาบ่วง ไปเอาบ่วง เอาบ่วงกับส้อมมา ไปมา แม่เทเอง ไปเอาบ่วงกับส้อมมา
มี
เออ เอาบ่วงหั่นเด้ รู้จักอยู่แต่ว่า แต่ว่าหู ลองดูสิถาม แต่ว่าจื่อเพิ่นถามเพิ่นว่า อะไรแม่จื่อ เพิ่นว่า จื่อ คิดหลายเติบพี่น้องว่าจื่ออิหยังน้อ จื่อจำแน่ ให้เพิ่น จื่อไว้แน่ บอกว่า บ้านเฮาก็เอิ้นจื่อแน่ จำแน่ ทางนี้เขาเอิ้นจั่งใดวะ จำไว้นะ ทางนี้เพิ่นเอิ้นว่าจำไว้นะ ทางเฮาเอิ้นว่าจื่อ จื่อแน่ บอกมันหา บอกน้องน้ำตาลเนาะ ไม่ได้อยากให้เพิ่นบอกว่าจำนะ ก็เลยว่าจื่อแน่ จื่อแน่ เวลาบอกเวลาสอนให้จื่อแน่ หมอก็บ่เครียดดอก กลับมาถามอะไร อะไรแม่จื่อ เพิ่นว่า อ้าย หัวคนอีกกันเนาะ มาเร็ว แม่หิว อยากกินแฮงเลยนี่ กับข้าวอาหารพม่า ขนมจีนพม่าพี่น้อง คุณลงมายัง
มาแล้ว
หิวแฮงแล้ว ซิมก่อนเด้อ สิแซ่บอยู่บ่
อ่ะ คน
อ่ะ คน คน คนหัวตัว คน คนหัวตัว ซื้อน้ำแข็งมานะว่าบง โทรหานางหยอมาไข่โคม ไปจังได๋เด้บัดนี้ไปขายของเนี่ย น้องสิมาอยู่บ่เด้
ไปโทรมา โทรมา
บ่มากะมึงได้ไป ว่าสิไปเองเนาะ บ๊อบบี้ก็ได้มา ให้ไป ให้บ๊อบบี้ไปกับนางยอ
นี่ เสื้อแขนยาว
เสื้อแขนยาววะ ไปส่ง บ๊อบบี้ไปส่งกับนางยอ ตะกี้ว่าสิไป เพราะว่ามัน
เอาหอมซื่อ
ๆ นะไปเด้อ เอารถเตือนไปเนาะบ๊อบเนาะ บ๊อบ
สบายดีเด้อเนี่ย
ฮะ เอาบ๊อบ
เอารถคันใดไป
เอาคันนั้นบ่
บ่นาไป อย่ามันเอา
อย่ามันหยัง
อย่ามันเดี๋ยวเบรกเนี่ย ไปกับไผนี่
พี่เด้ไปกับยอหญิงนี่ เพราะว่าของเขาบ่ทันได้ เอาพริกเขาบ่ทันได้ไป ให้เอิ้นให้น้ำตาลเอากุญแจสิมาให้
ลูกคือให้พ่อเตาหัวไปส่ง
บ่แล้วสิมาบ่ ไปไป
แล้วก็มันลงแล้วว่าเราสิมาส่ง เออ เออ
นี่
ไป
เอาไปบ่ได้ ฮะ เออ มันสิได้ มันออกแต่หูอยู่บ้านพุ้น อันนี่เฮาไปฆ่าตัวเองผิดสภาพ
สิเป็นหยังนี่นะ
เออ ตาลเห็นไหมตาล อุ้ยมาเริ่มท่มเลยนะผักทองบักอือน่ะ บักอืออ่านเข้ามาให้ มาบ้างมันนี่ตาลมัน อ๋อแป๊บเดียวหายอ่ะ ใหญ่มากเลย ไม่รู้ หรือว่าเขาโยนทิ้งขยะของฉันวะ อันนั้นนั่งยอที่ว่าคุยกันเมื่อกี้คุยกับมันตาลคนพม่าเนาะก็เลยคุยไทยแน่ หรือเว้าไทย แต่ว่าเว้าลาวเพิ่นก็รู้เรื่องเด้ ค่ะบัดนี้เอาไปกันเอา พากันเอาไปบ่ได้เนาะบ่กล้าขี่มอเตอร์ไซค์มันหนักหลายก็เลยพา อันผัวนั่งยอมาเอา
ก็บ่แม่นลูกกูบ่ได้
<laughs>
ลูกกูได้
มา เห็นกีถาตะลูกนั่นพ่อแม่ก็บ่สนใจเด้อซะเนาะ
มันได้บอ รถคันนี้แล้วก็รถคันนั้นว่าแม่นคงมันจะตก
มันมีลูกของลูก <laughs> มันมีของลูกเพิ่นบ่า เอานั่งอยู่
เพิ่น
ผัวบ่มาเนาะ ค่อยๆเด้อขี่รถเด้อ บ่ปี ไปแล้วพี่น้องไปส่งของแล้ว คลิปนี้ก็ขอลาส่ำนี้เด้อจ้ะบ๊ายบาย